ดาวร้ายโสภณ เบญจพร เดินทางมาจากนครราชสีมาครับเกือบถึงโคราช
นี่ครับ โอ้โห ได้รับฉายาว่าไอ้สายฟ้าแลบไอ้แสบถนนหลวง ดาวร้ายไม้เสียบผีครับ นี่ โสพลเบญจพร
ไม้ ไม้เสียบอะไรเนาะ
ไม้เสียบผี
โอ้
ชมลีลายียวนกวนประสาทครับแง่
เสาบังความหล่อ
อ๋อ โสพลมาแล้วจ้าแม่จ๋า
นักรบครองรัฐกษัตริย์ฟ้าลัน ชอบถล่มโรมรันรุกไล่ ต้องตกเป็นทาสเมืองไหนขัดพระไทยชื่อเสียงเกรียงไกรเก่งกล้า นึกสงสัยเมื่อคืนใกล้ๆตีสี่ฝันเรื่องการีเลือลาย นี่ฝันเป็นลางหรืออย่างไรครุ่นคิดครวญใครใจข้า ฝันเห็นเด็กดีต่างแดนอาฆาตเครื่องแขนคมขี เสียงดังฟ้าผ่ามาจากโกสัมพีดังมัจจุราชการีตามลา มันมาฟันแขนซ้ายขวาอีกควักดวงตาสองข้าง ฟ้าลั่นรันทด หมดหนทางเลือดรินท่วมร่างอ่อนล้า ตกใจตื่น รู้ตัว นี่กลับกลายเป็นฝันไป นี่ฝันเป็นลางหรืออย่างไรทำให้วุ่นวาย ผวาเกิดฝันประหลาด ประสาทหลอนฟ้าลั่นรุ่มร้อน อุราง
กราบขอบพระคุณสำหรับพวงมาลัยที่มอบให้กับดาวร้าย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ประเดิมดีมาก
หมาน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 เฮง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 
หมาเฮงหมาเฮง
หมานเฮง
โอ้
มาหมาอะไรเฮงอ่ะโอ้ เกิดมายาวคนโลเคเลหัวติดไหมนี่
เราเข้าใจครับนี่เราลิเกครับไม่ใช่ศาลตะปูนะครับเข้าใจผิด
ไอ้บ้า อืมนี่กูจะตกลงลิเกขาหักไหมเนี่ยฮะ
ชั้นกลางเป็น
ในนามของฉันเองกษัตริย์ฟ้าลั่น กษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินโยธกา ตัวข้าพเจ้าเองนั้นเป็นกษัตริย์ผู้บ้าคลั่งสงคราม ชอบที่สุดนั่นก็คือออกทำศึกและสงครามเมื่อคืนนั้นกลับฝันร้ายฝันเห็นเด็กคนหนึ่งซึ่งไอเด็กคนนี้มันช่างแปลกประหลาดเหลือเกินเราเองก็ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้ไอ้ขุนวอน
พุทธเจ้าค่ะ
มาเลยครับขุนแผนแดนอีสานครับดาวตลกนุกูลลูกอ่างทอง
เฮ้ยไปไหนอ่ะอยู่นี่
เหมือนเหมือนตำหนักร่างทรงเหมือนกันนะพวกเราเนี่ย
อย่าหลุดเฟรมสิ
ฮะ
อยู่แค่ตรงนี้
เนี่ย
อืม
ถามว่าทำไมพวกเราเวทีน้อยนะครับเอาเสากลางออกได้ไหม
เอาตรงนี้ออกก็ล้มหมดเลยโคมหมดเลยนะ
เออเราจะรู้ว่าลิเกมาเอามาไว้ทำไม
อ่ะ
ขอเดชะพระโอ้ได้พวงมาลัยแล้ว
อืม
ป้าหมดคืนจะได้ขนาดนี้ไหม
สบายใจแล้วแหละ ตุน
ขอเดชะพระองค์หม่อมฉัน
ตุนไว้แล้วสี่สิบบาทห้าสิบบาท
เออคุณแม่นั่งข้างล่างได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
กระโปรงแม่นะฮะ
ไอ้นี่ สายตามึงเนี่ย
ไม่
กูเรียกมึงมาวันนี้กูมีเรื่องอยากจะปรึกษามึงหน่อย เมื่อคืนนี้นะกูนอนหลับแล้วกูฝันไป
เลขอะไร
สี่เจ็ดแฮะ มึงก็ถามแต่หวยเนี่ยพากูละเอะละเอิมไปด้วย
ก็เล่นทุกงวดก็
อืม
วันที่สิบสี่แล้ว
วันนี้สิบสี่แล้ว
อีกสองวันความหวัง
อีกสองวัน
<laughs> ซื้อเลขบุรพาก็ได้
โอ้กูไม่ซื้อแล้วทุกวันนี้เบื่อเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
ขยันอั้นเหลือเกิน
เออ
อั้นจนท้องผูกหมดแล้วกูเนี่ย
เออเมื่อวานก็อั้นฮานอยแม่จะออกยังไงทำพกบนทำพกล่าง
กูฝันเห็นเด็กคนหนึ่งซึ่งไอเด็กคนนี้นั้นมันเป็นเด็กที่ผิดแปลกจากเด็กคนอื่นทั่วๆไป
คนนั้นป่ะ
ในภาพความฝันนั้นไอเด็กคนนั้นมันฟันแขนซ้ายและแขนขวาของกูขาดลงทั้งสองข้าง
ฮะ
พร้อมด้วยควักลูกตาของกูนั้นทิ้งไป ก่อนที่มันจะจากไปในภาพความฝันมันได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่ายี่สิบปีภายภาคหน้า มันจะขี่ม้าดำกำทวนมาที่โยธกา ศพแรกที่มันจะฆ่านั่นก็คือกูฟ้าลั่นผู้นี้ ความฝันในครั้งนี้อาจเป็นไปได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในเมืองนั้น คงจะมาบอกกล่าวตักเตือนกูให้กูได้ร่วงรู้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถึงเหตุเพศภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับกูในภายภาคหน้านี่อาจจะเป็นพระเสื้อเมืองทรงเมืองนั้นก็เป็นได้
ต้องมีพระกางเกงในเมืองแน่นอนพง
อืม เดี๋ยวก็มีพระยกทรงมาด้วยหรอก
โอ้
พระเสื้อเมืองทรงเมือง
แล้วพงจะทำยังไง
อ้าวเขาว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
อ่า
สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นใช่ว่าจะไม่มีตัวตนอยู่จริงเพราะฉะนั้นเราควรจะตัดต้นไฟซะเมื่อก่อนที่ลมจะมา
เสียทีคัดตัดก่อนตายเตือนก่อนเอาไว้วอดไหม
อืม
พงจะไปไหน
กูจะยกทัพมุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดนโกสัมพี
เฮ้ย
ไปดูซิว่าศรีวิชัยแห่งดินแดนโกสัมพีนั้นมีบุตรชาย ที่มีปานแดงอยู่กลางใจฝ่ามือที่ด้านซ้ายกันหรือไม่ถ้าหากแม้นว่ามีนั่นแสดงว่าฝันกูเป็นจริงกูจะฆ่าไอเด็กคนนั้นเป็นการตัดตอน
ฆ่าไอเด็กคนนี้ก่อนไหมมันเพ่นพ่านแล้ว
อืมปล่อยไว้ก่อนเขาเป็นลูกคนดูถือเป็นผู้มีอุปการะคุณของเรา
ตามสบายนะจ๊ะ
มันวิ่งทั่วโลกแล้วมันไม่กลัวลิเกเลย
เชิญนั่งครับเชิญนั่งมอไซค์ทิ้งไว้เลยครับ
ครับผมเชิญนะครับเชิญนะฮะที่นั่งเรามากมายนะฮะเตอะเตินเลยนะฮะ
จะนั่งไม่นั่ง ครับไม่ ไม่ต้องไปนั่งโอ้ยคนกันไหนเตือนเตือน
ครับผมไม่ต้องอายพวกเรานะฮะความอายของพวกท่านคือความอดอยากของพวกเราครับ
ครับ ครับผมก็มานั่งครับมานั่งเลยโต๊ะอีกเยอะเลย
เพราะฉะนั้นจะเตรียมกองทัพให้พรั่งให้พร้อมวันนี้กูจะยกทัพมุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดนโกสัมพี
เชิญเสด็จ
และสร้างทหารยกกองทัพเอยโดยฉับพลันและสร้างทหารยกกองทัพเอยโดยฉับพลันมาโจมจู่ไปประจันเอยในวันนี้มาโจมจู่ไปประจัน เอยในวันนี้
อุ้ย
กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับพวงมาลัยน้ำใจนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการประเดิมที่ดีมาก
ตกใจอะไรหรอ
เอาหวีไหมลูกหวีหวีผมหน่อย หัวยุ่งเหยิง
เอาเอามาอะไรคืนไหม ไปยกทัพมึงนะ
เดี๋ยวเสด็จ เดี๋ยวมาเด้อ
ประเดิมดีครับ ขายดิบขายดี
อะไรนะ